ครับเรารวมคนรวมพลังคนไทยพุทธนะครับ ตอนนี้มาถึงครั้งที่ 14 แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ แล้วภาคบ่ายที่เรามาที่สคบนะครับเมื่อกี้เราได้คุยกับเลขาธิการของสคบมานะฮะแล้วก็ จากที่ให้ประชุมห้องภายในนะครับ แล้วก็มีแกนนำชาวพุทธหลายท่านนะครับ ก็สิ่งที่ได้คำตอบมาเบื้องต้นคือทางเจ้าหน้าที่รัฐเขาจะ นำไปตรวจสอบดูว่ามันมีข้อกฎหมายใดนะฮะที่เขาสามารถที่จะมาดูแลตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเองเราก็พยายามอธิบายละเอียดแล้วว่าเราถูกเอาเปรียบอย่างไรนะครับ เพราะว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยซื้อของเนี่ยแพงทุกอย่างหลักฐานก็มีชัด อิสลามเองเขาก็บอกเองว่าของมันแพงขึ้น ทุกอย่างเราหยิบไมโลโอวัลตินเนสกาแฟนะครับผงชูรสนะฮะน้ำเปล่าทุกอย่างเสียหมด แต่ กลายเป็นว่า เราต้องมาซื้อของแพงในประเทศของตัวเองนะครับ ในประเทศที่เป็นเมืองไทยเมืองพุทธ แต่ทางสคบบอกว่า เดี๋ยวเขาต้องขอตรวจดูก่อนว่าเขาจะทำอะไรได้บ้าง นะครับ เพราะฉะนั้น งานนี้ ก็ต้องมาสายพวกเราคนไทยพุทธนะฮะช่วยบอกต่อฮะ ว่าถ้าสคบนะครับ บอกมาว่า สามารถช่วยได้แก้ได้ อันนี้เราก็จะเดินหน้าเราก็คงดีใจขึ้น แต่ถ้าเกิดบอกว่าทำอะไรไม่ได้ นี่แหละครับ คนไทยพุทธทั้งแผ่นดินครับ ท่านก็ต้องช่วยกันบอกต่อแล้วว่า เราคงต้องถูกมันกดหัวเป็นทาสมันมากขึ้นไปอีก ถ้าพวกท่านยังไม่ตื่นนะครับ เพราะว่าอำนาจรัฐไม่สามารถทำอะไรพวกนี้ได้เลยนะฮะ ถึงขั้นที่จะมาเพิ่มโลจิสติกฮาลาลอีกนะฮะเพิ่มหมวดสินค้าทุกอย่างให้เป็นสินค้าฮาลาลให้หมด ทั้งที่ประเทศไทยเรายังไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของอิสลาม แต่เราต้องมาซื้อของแพงขึ้นทุกตัว โดยที่ข้าราชการไทย ไม่ทำอะไรให้พวกเรานะครับ ไม่ช่วยอะไรเราเลย นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ ต้องช่วยกันนะฮะคนละไม้คนละมือ ให้ งานนี้นะครับ อย่าให้มันตกไปเป็นทาสเป็นบ่าวมากกว่านี้ไปอีกเลยนะครับ